เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้ Toyota ch-r หนึ่งจุดแปด ตัวมิดรถปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย เอามาให้ดูเลยว่า original แรกรับเข้าเป็นยังไง คันนี้กุญแจสำรองมีมาให้ครบ ไมล์หกหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเป็นโครงสร้างตัวใหม่แบบ ที เอ็น จี เอ กล้องถอยหลังภายในเป็นเบาะหนังสีดำนุ่มๆนะคะ โครงสร้างยึดเกาะถนนได้ดีขับสนุกคันนี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน เท่านั้นใครกำลังตามหาตัดสินใจบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดติดตามชมได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยในช่องรวมรถมือสองตั๊กเพชรยนต์นะ วันนี้นะคะ ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับโซนนี้นะคะ เรียกว่าโซนช่างนะคะ โซนเอารถนะคะที่เพิ่งเข้ามามาปรับสภาพจะมารวมกันอยู่ที่นี่นะ ที่นี่นะคะมีรถมากกว่า สามร้อย คันเลย การันตีโครงสร้างให้ทุกคันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายนะคะพี่ๆมีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คัน ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถครอบครัวนะคะ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับคันไหนที่ไม่มีวารันตีศูนย์แล้วทางร้านแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะ วันนี้นะคะตักขออนุญาตพามาพบกับรถเข้าใหม่คือเข้าใหม่จริงๆ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะกับ Toyota ch-r หนึ่งจุดแปด ตัวมิดรถปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ คันนี้ไม่เพียง หกหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นกับราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนตกอยู่เดือนละ เก้าพัน ต้นๆนะคะ ประมาณ เก้าพันสองร้อย นะ รายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะสำหรับคันนี้กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ สภาพนางฟ้ามากๆนะ บอกเลยว่าไม่มีการันตีนะคะ การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้อย่างแน่นอนนะ ไม่สะดวกมาทำสัญญาที่ร้านนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีส่งรถสไลด์ฟรีไปเลย หนึ่งร้อย กิโลแรกนะ อาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ มีเอกสารอะไรยังไงตรงไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวตักพาดูโครงสร้างของ ch-r คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวมิดนะ เป็นตัวท็อปสุดของตัวน้ำมันนะคะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน นะคะ ราคาลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจากป้ายแดงนะคะ แล้วก็ได้ไม่น้อยนะคะ มือเดียวประวัติศูนย์ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อย ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์การเตือนมาให้ทั้งหมด สอง จุดนะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นออโต้นะ ลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมกับตัว Daytime นะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวเป็นหลอดตัวฮาโลเจนนะ บอดี้โครงสร้างต่างๆ ตัวนี้เป็นแบบ ที เอ็น จี เอ ด้านหลังเป็นแยกอิสระแบบปีกนกนะคะ คันนี้บอกเลยว่าวัยรุ่นขวัญใจมากๆ ด้วยบอดี้รูปลักษณ์ต่างๆนะคะ ภายนอกแล้วก็ช่วงล่างของเขาขับสนุกมากๆ ตัวนี้ยึดเกาะถนนได้ดีนะคะ เป็นรถที่วัยรุ่นนิยมซื้อกันเลยนะ chr ออกห้างป้ายแดงมาแรกๆ คือขายดีมากๆนะ กระจกด้านหน้านะคะ เดิมแท้จากโตโยต้าไม่เคยเปลี่ยนมารอบคันไม่เคยมีเปลี่ยนนะคะ บานคู่หน้าเป็น auto alarm นะ กระจกกันขโมย ระบบกุญแจได้ smart keyless มาให้แล้วเรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะคะ หลังคงหลังคาไม่มีรอยบุบหลักยิ้มนะครีบฉลามนะคะ มีมาให้นะคะ เพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความดูดีนะคะ เหมาะกับวัยรุ่นนะคะ ในส่วนตัวนี้นะคะเขาจะเรียกว่าทรงคูเป้นะคะ ท้ายจะเป็นหลังเต่าแบบนี้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ สวยน่าใช้มากๆนะ ในส่วนของตัวล้อแม็กของเขาเดี๋ยวตักพาดู แม็กของเขาตรงนี้เป็นแม็ก two-tone นะคะ เป็นครีบระบายความร้อนนะคะอ่าเป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย ยางได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะ ตัวแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แม็กสวยๆแบบนี้นะคะ ขนาด ห้า รูนะ เป็นสี two-tone นะคะ ทางร้านเดี๋ยวเก็บงานให้พร้อมใช้เลยนะ มาในส่วนของด้านในตัวนี้นะคะ ด้านในของเขาเป็นเบาะหนังสีดำนะ คันนี้ยังไม่ได้สปานะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเนาะ มีถุงลมนิรภัยรอบคัน เจ็ด ใบนะคะ บานคู่หน้านะคะ ที่หัวเข่า แล้วก็ที่เสาซีที่เป็นถุงลมทั้งสองฝั่ง โครงสร้างต่างๆเดิม ขออนุญาตแกะให้ดูหนึ่งจุด คันนี้คัดมาให้แล้วสวยจริงๆนะคะ ไมล์น้อยมากๆ หกหมื่นหกพัน เท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ สปอนเมดอาร์คสีสม่ำเสมอกันทุกจุดเลยนะ หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะคะ นี่สีเดิมจากศูนย์นะคะ สีมันจะเสมอกันทั้งหมด เพราะว่าเดิมจากศูนย์จะเป็นการชุบสีนะคะทั้งคัน อะไรประกอบและชุบสีนะ ไม่ใช่การพ่นสีนะคะ สีจะไม่มีกระดำกระด่างอย่างแน่นอน ด้านในของเขาตรงนี้เป็นสีน้ำตาล เป็นหนังนะคะ คุมโทน แล้วก็ด้านในตัวนี้เป็นสีดำ piano black นะคะ เกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮออโต้ มีมาให้ครบนะ ใครกำลังมองหากำลังตัดสินใจมาดูรถตัวจริงได้ ติดต่อหาตักได้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ให้ดู หัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะคะ แผงประตูต่างๆเดิม ข้อดีของ Toyota ก็คือ book service ของเขาจะเป็น book service แบบออนไลน์ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยจากทุกที่นะคะ ไม่ต้องรอดิวข้อมูลเนาะ แผงประตูต่างๆนะคะ ให้ดู มียางซับเสียงมาให้พร้อม ซีลด้านข้างตะเข็บด้านข้างคือพร้อมใช้งานนะ การันตีได้เลยไม่ได้มีชนหนักเปลี่ยนประตูถอดประตูนะคะ ตัดต่อทัดซีอะไรใดๆอย่างแน่นอนนะสำหรับโฉมนี้ที่เรียกว่าทรงคูเป้นะคะ ที่เปิดประตูเขาจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะวัยรุ่นน่าจะชอบนะคะ ทรงนี้คือขวัญใจวัยรุ่นเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังของเขา เบาะนั่งสบายนะคะ ปรับเอนได้รูปได้สรีระแบบนี้นะคะ แล้วก็พับปรับนะคะตัวนี้ได้ สี่สิบ หกสิบ นี่นะคะ นี่ใครที่ชอบขนของนะคะ คันนี้เป็นสไตล์แบบ crossover นะคะเบาะปรับแยกอิสระได้แบบนี้ โครงสร้างต่างๆทุกจุดคือเดิม นี่เดิมจากศูนย์นะคะ ตัวนี้ mark เดิมจากโรงงาน มันจะมีตัว คีบจุ่มสีตรงนี้มันจะต้องเว้านะคะ ถ้าตัวนี้หายไปคือทำสีมาอย่างแน่นอน การันตี confirm ให้เลยนะ โครงสร้างคันนี้สวยน่าใช้นะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใครกำลังลังเลกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ ตอนนี้มีขาวนะคะ มีดำนะคะ ตัวน้ำมันแล้วก็ตัวไฮบริดมีให้เลือกครบ ในส่วนของตัวท้ายรถนะคะ ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะ ได้กล้องถอยหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ครบ มีสปอยเลอร์นะคะ เพิ่มความสปอร์ตปะตักเปิดโครงสร้างด้านหลังให้ดู ตัวนี้มีฉากกั้นกลิ่นมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เสียงโช้คไม่มีดังเอียดอาร์ต หัวน็อตฝาด้านท้ายเดิมๆนะคะ โครงสร้างต่างๆการันตีให้เลย ซื้อไปตรวจสอบพบเจอ มีชนหนักพลิกคว่ำมา เอาหลักฐานมาเลย ทางร้านยินดี คืนเงินเต็มจำนวนนะคะ ในส่วนของหัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะ ไล่มาในส่วนของตัวบล็อกไฟนะบล็อกไฟไม่เคยมีรอยการแกะเลยนะคะสำหรับคันนี้สวยมากๆนะคะ เป็น เอส ยู วี แบบ crossover คันนี้รายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะ หรือแค่มีประวัติใช้บัตรเครดิตมาเกิน หนึ่ง ปีนะ ใช้แค่บัตรประชาชนมาเช็คเครดิตได้เลยนะคะ ไม่ต้องยื่นเอกสารอื่นๆเพิ่มเติมนะ มาอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวตักพาดู body ตัวเบาะรถกัน เห็นไหมคะเบาะของเขาพรับปรับได้ สี่สิบ หกสิบ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดเป็นหนังนิ่มๆ คล้ายๆหนังตัวแคมรี่เลย แล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะ เอส ซี เอช อาร์ เนี่ยทำออกมานะคะวัยรุ่นชอบมากนะ ราคาล้านต้นๆกับโครงสร้างช่วงล่างที่เหมาะกับประเทศไทยนะ เหมาะกับประเทศไทยให้ดูนะคะสองฝั่ง mark เดิมมีมาให้ครบนะคะ ข้อดีของ Toyota คือเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะ เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ผ่านป้ายทะเบียนหรือว่าเลขตัวถังนั่นเองนะ มาดูในส่วนฝั่งของคนขับกันบ้างนะคะ คนขับก็เบาะแน่นๆตึงๆนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าตัวหนุนหลังมาได้นะ ถุงนี้ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบ เหมือนที่แจ้งไปเลย มีระบบตัว cruise control นะคะ ปุ่ม traction control การล้อลื่นไถลหมุนฟรี ความปลอดภัยมีมาให้ครบนะ เดี๋ยวตักเปิดสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะคะ สตาร์ทเครื่องชึ่งทีเดียวติดเลยนะคะ ด้านในของเขาเป็นตัว ที เอฟ ที นะคะ หน้าจอตรงนี้สามารถเปลี่ยนแสงได้นะคะ เปลี่ยนสีได้ แอร์เป็น dual zone นะคะ แยกอิสระได้สองฝั่งนะ ด้านในมีที่วางแก้วนะคะ เพิ่มความสะดวกสบาย ช่องเสียบ ยู เอส บี อะไรมีมาให้ครบนะคะ ด้านในก็คุมโทนสีดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหนังสีน้ำตาล ตัดกันเนาะ เพิ่มความพรีเมียมขึ้นมานะคะ ซี เอช อาร์ เป็นคะเป็นโครงสร้างนะคะ ช่วงล่างที่แบบแน่นแล้วก็ขับสนุกนะคะ คล้ายๆรถสปอร์ตเลยนะคะ ทรงมุมประมาณนั้นนะ แต่ขับดีนะ แล้วก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ เบนซินล้วน เติมน้ำมันได้ถึงตัว อี ยี่สิบ นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้ากับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะ โครงสร้างต่างๆ หัวน็อตไม่มีขยับขันไขเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆโครงสร้างเดิม ถ่ายให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้กำลังตัดสินใจกำลังมองหา ซี เอช อาร์ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ ฝั่งคนขับกระจกปรับออโต้มาให้ทั้งหมด สี่ บานนะ แล้วก็มีกุญแจแบบนี้ได้ไป สอง ดอกนะคะ เป็น เป็นกุญแจรีโมททั้ง สอง ดอกเลยนะคะ แผงประตูของเขาจะตัดด้วยตัวนี้เป็นบุหนังสีน้ำตาลนะคะ คล้ายๆลายพีระมิดนะคะ ทรงหกเหลี่ยม จะ ควบคู่กับตัวคอนโซลตรงกลาง ตรงนั้นที่เป็นหนังที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ เพิ่มมิติไม่อยากให้มันดำทะมึนเกินไปทั้งหมดนะ แต่ตะโคงตะเข็บต่างๆนะคะ ตักการันตีให้เลยว่าคันนี้สวยน่าใช้นะ ใครกำลังอยากได้ ซี เอช อาร์ นะคะ มีเข้ามาอีกล็อตหนึ่งแล้ว แล้วก็คันนี้ไมล์น้อยมากๆ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะปะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกัน ในส่วนของตัวด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด กิโลต่อลิตรนะคะ ตัวนี้เติมน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ กันเลยนะ แบตเตอรี่ถึงรอบเปลี่ยนทางร้านเปลี่ยนให้ มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก็คือออกไปพร้อมใช้งานนะคะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องให้ดูแล้ว เครื่องนิ่งมากนะ ตัวเครื่องไม่มีร่องรอยการตัดต่อโครงสร้างนะคะ ทุกอย่างเดินปกตินะ ไม่มีตัวน้ำมันเครื่องไหลเยิ้ม น้ำมันกงน้ำมันเกียร์ไม่ต้องกลัวนะคะ สภาพสวยมากๆนะคะ ด้านหน้าดูไม่ชัดมาดูรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์นะ โครงสร้างต่างๆ หัวน็อตด้านในไม่เคยแกะขยับนะคะ ฝากระโปรงต่างๆเดิมนะคะ ตัวนี้แผ่นกันความร้อนสติกเกอร์สติกเกอร์มีมาให้ครบเลย ช่องระบายอากาศกลมมวลแบบนี้นี่ฝากระโปรงจิกไปนะคะ เป็นรอยเล็บแบบนี้เลย ซีลเดิมตะเข็บเดิมจากศูนย์ที่ตักพูดในทุกๆคลิปว่าจะไม่นิ่มไปหรือว่าแข็งไปนะคะสำหรับ ซี เอช อาร์ คันนี้บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะ ด้วยโครงสร้างต่างๆนะคะ พาดูความเดิมนะ ตัวบล็อกไฟนะคะ ตีแบนตีโค้ด อยู่ครบนะคะ ยี่ห้อไทยโคยโตะนะคะ ด้านหน้ามีมีตัวบล็อกนะคะกันคาน แต่ว่าถ้าดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างมาเช็คได้นะ สามารถพาช่างมาตรวจเช็คได้เลยนะคะ คันนี้สวยน่าใช้มากๆกับ ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด ตัวมิดคันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ มือเดียวประวัติศูนย์กุญแจสำรองมีมาให้ครบไมล์เพียง หกหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ เครื่องนิ่มๆแบบนี้โครงสร้างดีๆ ขับสนุกแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาด เครื่องยนต์ พันแปดร้อย นะคะ ใครที่ชอบอัตราเร่งแรงๆซิ่งๆนะด้วยบอดี้ของตัวรถโครงสร้างช่วงล่างบอกเลยว่าขับสนุกแน่นอนนะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน เก้าพันสองร้อย เท่านั้น สนใจรีบติดต่อกันมานะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตั๊กไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ